คลิปนี้เราจะมาวัด C พัดลมนะครับ โดยมิเตอร์เข็มนะครับ เราจะมาวัด C พัดลมโดยมิเตอร์เข็มกันนะครับวันนี้ C พัดลม ค่า 1.5 นะครับ 1.5 เท่ากันนะครับ 3 ตัวนี้ 1.5 เท่ากันนะครับ มิเตอร์เข็มตัวนี้ไม่มีย่านวัด C นะครับ ให้เราตั้ง ย่านไปที่ ตั้งมิเตอร์ ไปที่ คูณ 10K นะครับ ตั้งมิเตอร์ไปที่คูณ 10K นะครับ สำหรับวัด C พัดลมนะครับ เพราะว่ามิเตอร์เข็มรุ่นนี้ไม่มีย่านวัด C นะครับ ให้เรา บิด ไปที่ คูณ 10K นะครับ เรามาวัดกันเลยนะครับ ก่อนจะวัดเรา zero โอห์มก่อนนะครับ zero โอห์มก่อนนะครับ ให้มันเข็มอยู่ที่ เลข0นะครับ zero โอห์มตัวนี้นะครับ หมุนให้เข็มอยู่ที่เลข0นะครับ สีพัดลมตัวนี้นะครับ เป็นตัวใหม่เลยนะครับเพิ่งซื้อมานะครับเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ ตัวใหม่นะครับ วิธีวัดเราก็ นี่ครับ จับขั้วไหนก่อนก็ได้นะครับ จับขั้วไหนก่อนก็ได้นะครับ สังเกตที่เข็มมิเตอร์นะครับ ครับ ขึ้นแล้วลงนะครับ นี่คือสีตัวใหม่เลยนะครับ แล้วสลับข้างนะครับ สลับข้าง เอาแดงมาใส่แดงครับ วัดอีกทีนะครับ นี่คือสีตัวใหม่เพิ่งซื้อมานะครับ ครับ ขึ้นไปเกือบ เลข40นะครับหรือว่า200นี่แหละครับ นี่คือตัวใหม่เลยนะครับ สีพัดลม ของใหม่นะครับ 1.5 ตัวนี้เพิ่งซื้อมานะครับ นี่ มาดูวัดดูตัวที่ ตัวเก่านะครับ ตัวเก่า ที่ใช้ไม่ได้นะครับ วัดกันเลยนะครับ จับแดงก่อนก็ได้นะครับ สังเกตดูเข็มนะครับ ไม่ขึ้นเลยครับ เพราะสีตัวนี้มันเสียแล้วครับ สลับข้างครับ สลับข้างเอาดำใส่แดงครับ สลับข้าง ครับ สังเกตดูเข็มนะครับ สลับข้างก็ไม่ขึ้นครับ เพราะว่าสีเสียไปแล้วครับใช้ไม่ได้ครับสีตัวนี้ วัดไม่ขึ้นก็ใช้ไม่ได้นะครับ 1.5 เหมือนกันนะครับ สีพัดลม มาดูอีกตัวครับ นี่ก็ 1.5 เหมือนกันนะครับ นี่ 1.5 เหมือนกันครับ วัดกันเลยครับ ดำใส่ตรงนี้ก่อน ดูเข็มนะครับ ขึ้นนะครับแต่ขึ้นนิดเดียวครับ สลับข้างครับ สลับข้าง ดูเข็มนะครับ ขึ้นนิดเดียวครับ เอาใหม่นะครับ สังเกตดูเข็มนะครับ ขึ้นนะครับ นิดเดียวครับ ครับ สังเกตดูเข็มนะครับ ครับขึ้นนิดเดียวครับ แสดงว่า ค่าอ่อนแล้วนะครับ ถ้า ใส่พัดลมก็จะหมุนช้านะครับ ดูตัวใหม่อีกทีนะครับ ตัวซื้อมาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับตัวซื้อมาใหม่ครับ นี่เราซื้อมาใหม่ เอาวัดครับ เอาดำใส่แดงก่อนครับ ใส่ขั้วไหนก็ได้นะครับ สังเกตเข็มครับวัดตัวใหม่ครับ ซื้อมา เข็มขึ้นเยอะนะครับ ขึ้นแล้วก็ลงนะครับ สลับข้างครับ แดงใส่แดงครับ สังเกตเข็มนะครับ ครับ ขึ้นเยอะครับ นี่คือตัวใหม่ๆนะครับ ถ้าขึ้นนิดเดียวก็จะทำให้พัดลมหมุนช้านะครับ ไม่มีแรงสตาร์ทนะครับ นี่คือ การวัด สีพัดลมนะครับ สีพัดลม โดยมิเตอร์เข็มนะครับ โดยมิเตอร์เข็ม นี่สีพัดลม โดยมิเตอร์เข็มที่ไม่มีย่านวัดสีนะครับ ก็ให้เราตั้ง ย่านไปที่ วัด คูณ 10K นะครับ นี่ครับ คูณ 10K คูณ 10K เราก็วัดเลยครับ วัด นะครับ นี่สองสีอย่างนี้ก็ ครับ นี่ครับ วัด ขึ้นนะครับ ขึ้นแล้วก็ลงแสดงว่าใช้ได้นะครับ แต่ถ้าขึ้นนิดเดียวก็ใช้ไม่ได้นะครับ จะทำให้พัดลมหมุนช้านะครับ นี่ครับวัด ครับนี่ครับ วัดครับ ขึ้น ต้องขึ้นเยอะด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณมากครับ ที่ติดตามกดอย่าลืมกดติดตามและกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ